สวัสดีครับบัดนี้วันที่16กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568เป็นวันที่45ที่ข้าพาเจ้าในะสวุสดตั้งประกอบขอถวายเสียงสว,สวสดอรรยภาพูปาริธรรมนต์ธรรมตันออไปเป็นมุตบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและจริยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิบข้าพาเจ้าลงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ไม่ทำหให้จดจ่อดในกัด อาขลับเป็นชนะในบทสวดจากตนนึ่งด้วยเถิดหนึ่งบทสวดจนุมเทวดาสมันตาจักาวาลิสุอัตตะลคชตุเทวตาตธรรมมุนิราชัสสุนันตุสขามโหกทังสักเเกาเมีจัลุเปคิษิคารัตเตจันตาลิเควิมาเนธิเปรตเตจากาเมตาลุวะนักาหานีเคหาวัฒุมมหิเคเตปุมมาจะยันตุเทวาชละทะละวิสเมยะขะขันทพะนาคาตินทตาสติกยังมุนิวาลจันนังตัตโวเมสุนันตุ ธรรมะสวัสดิ์กาโลอายปัฏันตาธรรมะสวัสดิ์กาโลอายปัฏันตาธรรมะสวัสดิ์กาโลอายปัฏันตาสองบทบูชาพระนาตระไตอิมินาตะการณะพุทธังอภิปุชยามะอิมินาตะการณธทำมังอภิปุชยามะอิมินาตะการณะสังฆังอภิปุชยามะสามบทกล่าวพระนาตนาไตอรังธัมมาธรรมโตปะกวะพุทธังมโมปันตังอภิวัเทมิสวากขาตวตาธรรมโนธรรมานามัสสามิสุปฏิปันโนวะโตสาวสังโฆสังฆังนามามิ สี่บทส่วนนามาการสติขถานโมตัสสะพวัตโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพวัตโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพวัตโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะห้าบทสอดใจสาคมนะปาระพุทธังสานังกะฉามิธัมมังสานังกะฉามิสังฆังสานังกะฉามิธุติยัมปีพุทธังสานังกะฉามิธุติยัมปีธัมมังสานังกะฉามิธุติยัมปีสังฆังสานังกะฉามิตัติยัมปีพุทธังสานังกะฉามิตัติยัมปีธัมมังสานังกะฉามิตัติยัมปิสสััังงงฆาม หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังยังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพฐานัตถิเมสานังยังธัมโมเมสานังวรังเอเตสัจจนะสสัจจวัชชนะโสติเมโหตุสัพพฐานัตถิเมสานังยังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชชนะโสติเมโหตุสัพพฐาเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอารังลามาทโธวิชาจานัสมันโนสุกโตรอกาวิทูลนุตโลปุริสธรรมาสารติสธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ แปดธรรมานุสติสวากขาโตวัตตาธโมทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิกโกปิตังเวทิโปปิโุหิติเก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนวัตโตสาวะสังโฆอุชุปฏิปันโนวัตโตสาวะสังโฆยะยะปฏิปันโนวัตโตสาวะสังโฆสามีจีปฏิปันโนวัตโตสาวะสังโฆยะทิชังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสัพพวตโตสาวะสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตรังบุญยักเขตตังโรกัสสาติสิบลัตนสูตร ยานิทะโอตานิสามาขตานิพุม,มานิวายานิวัตตาลิเเคสเพวโอตาสุมะนาพระวันตุอโตปิสกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิโอตานิสามีทะสัพเพเมตังกาโลทะมานุสิยาปชายะเทวะเทวาจารตโตจะหาดันติเยผลิงตัสมาหิเนเอรักขะอาปามะตายัางกิจิวิตังอิทัวาหุดังวาสาเกสุวายังรัตน,นังปันตังน,นันโนวะสัมังอาทิตะทาคาเตนะอิตัาาปตมปีปเทวตนังปณิตัง เอเตนะสจเจนะสวัตดิ์หุนตุขายังวิลคังอามตังปนิตังยัตติชคาสกายมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะธรรมะทิกิกิอิตัมปิทธรรมเณรังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิ์หุนตุยัมพุตเตเศโโปริวะนะยีสุจริงสมาธิมานันตะริกัญญะมาหุสัมมาทินาเตนะสาวโมนะวิชติตัมปิธรรมเณรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิ์หุนตุ เยปุคาลาอัฏฐสตังปัสสัทธาตัตาริอเอตานิยุคานิโหติเตตะก,กินยะสุขาตาสะสาวกาเอเตสุตินานิมหะพราณีธรรมปีตังเคตนางมณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสติโหตุเยสุป,ปยุตามะณะสาธรรมเหนะนิกามิโนโคโต,ตมะสาสะนาหิเตปฏปิปตาอะมะตังวิคายญหารัตฐามุธานิบุตติงพุจจะม,มานาอิธรรมปิสังเคตนางมณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสติโหตุ ยันติทักีโลปัฏฐวิงสิโตสิยาจตุมพิวาเตพิอสัมปะกัมปิโยตตุปมะมังสัพพปลิสังฆะธามิโยอริยสัจจานิอะเวจะปัสสติตัำปิสังเคตจตัณงปัญตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหตุโตเยริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมปีระปัญเจนะสุเทสิตานิกิจาปิเตหุติปุสสะปะมัตานะเตภะวังอาธรมะมาที่ยันติจงปีสังเกตจตัณงปัิจังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหัหโต สหวัสถัสสนะสัมปทายะตายะสุธรรมมาทหิตาพรวติสังกายะหิธิวิชิกิจิตตจารสีระพัทังวาปิยะทัตธิกิจจิตจตูหะปาเยเฮหิจาวิปปมุตโตจะจารภิธานานิอภพอกาตุวนีทัมนผสังเกตตนางมนิตังเอเตนะสจินะสวัพจิหวัวโกิจาปิโสกัมมังการติปปะปะกังกายนะวาจายุทธเจตาสาวาอภพอโพสต,ตาสะพพิชะทายะอภัพปตา ทิฏฐตพัทธสาวตายทำปีสังเกตนังปิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีหัวโวานาปคุมเพยยะถาวสิตกเคียมหานะมะเสปะทะมะสามิงคิมเหตตาถุปะมังธรรมะวรังอาเทสยิณิพานะคามิงปรมังกิตยะอิทมปิพุเทตตนังปิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีหัวโตวโรวันยูวัลโทวะราหโลอนุตตโลธรรมะวรังอาเทสยิอิทมปิพุเทตตนังปิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีหัวโเคณังกรุณังนะวังทัตะทิสภาวะ เวลัตจิตายติเก็ะวะสามิงเตคินะพิชาวิโอหะติฉันทานิพันติทีลายะถทยัมปะทิโปโอิจัมปีสังเกตนัามนติตังเอเตนะสัจเจนะสุัะดิหัวโตยานิธาภูตานิสัมมะขานิปุมมานิวายานิวัตตาริกเฆตถาตุตังเทวมนุสสะโพชิตังธทมเทวมนุสสะโพชิตังพุทธังนัมัสสามาสวัสดีหัวโตยานิธาภูตานิสัมมะขานิปุมมานิวายานิวัตตาริกเฆตถาตุตัง เทวมนุษย์สาวูชิตังทำมามาสามะสวัสดิ์ที่หัวโตญาณีธาพุตานิสัมมาคาตานิพุมธมณีวายานิวัตตาริเกตตาคตังเทวมนุษย์สาวูชิตังสังฆังนามาสามะสวัตดิ์ที่หตสิบเอ็ดอาดานาภิยาปริตสภะโรคะวินิมุตโตสภะสัตตาปวชิตโตสภะเวลาปติกตโตนิพุตโตจตูวังภาวสัปิติโยวิวัจจานโสัพพโรโควินาสตุมาเตภาวะวันตาลายโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวันธาณสีลิสะ นิจังวุตตาปัจจัยิโนจตารโลธรรมาวัตันติอายวันโนถูกขังพลังสิบสองอาทิตต์ปริยาสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังพระควาคายังยังหารติคายาสีเสสะทิพกตาเสนะตันจลโคพระควาพิคัวอาอาแมนเตสิสัพพังพิฆเวอจิตังกิจจาพิฆเวสัพพังอจิตังจะครบ จับขุงพิฆเวอาทิตตังรูปาทิตาจักุวิยานังทิตตังจักุสปัสโสทิโตยมปีตังจักุสปัสสปัตยาปัจจติเวทัยตั้งอุขังวาทุขังวาทุขามาสุขังวาตามปีทิตตังเกียรติทิตตังทิตตังราคะกินาโทสกินาโมูอกินาทิตตังชาดิยาเช้ารามาราณัโสกีปฏิเทเวหิตทุกข์แหโทมาเสีเวสีทิตันติวัฒมิโสตตังทิตตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังทิตตังโสตสปัสโสทิโตยมปีตังโสต โสตสัพพสัพตยาปัจติเวทัยตั้งกังวะรุกังวะรุขามะทุกังวะตามปีติตั้งเกนะติตังทิตังราคะกินาโทสกินาโมกินาติตังชาริยาชราุรามะระณะโสกิหิปุริเทวิหิตุเกหิโทมเสีปยาสิติตังติวัตามิคานาติตังคันธาติตาคานาวิยนังติตังคานาธรรมปโสติโตยามปีทางคานาสัพพสัพตยาปัจติเวทัยตั้งกังวะรุกังวะรุขามะทุกังวะตามปีติตั้ง กินาทิตังทิตตังราคะกินาโทตกินาโมกินาทิตังชาดิยาชเอุรามารนะโสเกหิปริเทวีหิทุเกหิโทมัเทอุปยาสีจิตันติวัฏฐมิชีวะหาทิตาราสาะอาทิตาชีวะหาเยนังทิตังชีวะหาสัพพโสทิโตยัมีตังชีวะหาสัพพสัพจยาปัจจติเวทายิตังสุขังวาทุขังวะทุขมาสุขังวาตัมปีทิตังกิน่าทิตังทิตตังราคะกินาโทตกินาโมกินาทิตังชาดิยาชเอุรามารนะโสเกหิปริเทวีหิทุเกหิโทมัสเทอุปยาสีจ กายโยทิโตปุทาทิตากายวิณังทิตังกายธรรมโสทิโตยงปีทังกายสััสสัตติยาปัจติเวชัยตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตามปีทิตังเกนะทิตังทิตังราคะินาโทสกินามกินาทิตังชาดิยาชอะรามานาสุขิหิริเทวีทุกข์เิโทมาเทยุปยาสีกิทิตันติวัฏมิมโนทิโตธรรมาทิตามโนวิยาณัทิตังมโนสปพสโสทิโตยำปีทังมโนสัพพสปัตติยาปัจติเวชัยทิตังทุขังวะ รามานักสิเิเทวิหิทุกเกหิโทมาสเซย์ไปยาเซหิตันติวัฒนมิเอวังาสาพิเวสุตวาริเสาวโกจกขสมิปินิพนติลูเปสศปิณิพนันติจากขูวิญญาณปิณิพนธติจากขสัปพเสปีณิพนัิติยามีทางจากขวสัปพาห์ัยาปฏิิวิทยตังสุขังวาลุขังวาลุกข้ามาสุขังว่าต่อเปิณิพนันติ โสตสซมิปีนิพินทันติสเทสุปีนิพินทันติโสตวิญญาณปิพินันติโสตสัปสเปีิินทันติยามปีตังโสตสัพสัพเตยาปติเวทายตังุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัศงปนิพินทันติคณะสัปีนิพินันติคเทสุปนิพินทันติคณะวิญญาในปีิพินันติคณะสปเปีนิพินันติยามปีตังคณะสัสัพเตยาปัติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัศงิปีนิพินทันติชิ ขีวะหาสัมปัสเสปินิพิันติยัมปิทางีวหาสัมปัสสปัตยาปัจติเวทายตังทุขังวะทุขังวะทุขมาสุขังวะตังปินิพินันติกายะสัมิงปินิพิันติโพเพสุปินิพินันติกายวิญณิปินิพิันติกายะสัมปัสเสปินิพิันติยัมปีทางกายะสัมปัสสปัตยาปัจติเวทายตังทุขังวะทุขังวะทุขมาสุขังวะตัสียงปีนิพินทันติมานาสัมิงปินิพินทันติธรรมเมสุปีนิพินทัน นิพิตังราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตะมีติยานังโหติคีนาชาติวิทิตังพระหัมัจจาริยังกตังกาละนันยังนาปลังอิทธายะติปชานาติติอัธมะโวจักรภควาอัตามานาเตพิโคภะกโตภัติตังพินันตุงยมัสมิตจัปานะเวยากาลาันสมิงปัญญามเนัสสศพิโกสหัสสานุปัฏา,ายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตติงสุติ